พนักงานบริษัทหรือนักศึกษาที่จบใหม่นะครับที่กำลังตามหารถปีใหม่ไปใช้งาน ในราคาที่สามารถจับต้องได้ และที่สำคัญเป็นรถประหยัดน้ำมัน วันนี้นะครับผมมีรถจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกัน จะเป็นรถอะไรตามมาดูกันเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับรถสวยมือสองราชพฤกษ์พีคาร์กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับจอม วันนี้นะครับหากคุณนะครับเป็นพนักงานบริษัทเนาะหรือนักศึกษาจบใหม่ ที่กำลังตามหารถไปใช้งานนะครับเป็นรถปีใหม่ในราคาที่สามารถจับต้องได้ และที่สำคัญประหยัดน้ำมัน วันนี้นะครับรถที่ผมจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกัน เป็นเจ้า SUZUKI SWIFT หนึ่งจุดสอง GLX ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะครับ ลักษณะดีไซน์หน้าตานะครับเป็นแบบนี้เนาะเป็นรถสไตล์แฮชแบ็กห้าประตูนะครับนี่ออปชั่นภายนอกของเขานะครับเรามาเริ่มจากตัวไฟหน้ากัน ไฟหน้าของเขาเขาจะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์เลนนะครับแบบนี้มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้นะครับ อันนี้เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นเนาะตัวนี้ หนึ่งจุดสอง GLX คันนี้นะ ถัดมาในส่วนของตัวล้อแม็ก รถคันนี้นะครับจะเป็นล้อแม็กอลลอยนะครับขนาด สิบหก นิ้ว ล้อแม็กเดิมนะจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับ ถัดมาในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะครับจะเป็นกระจกมองข้างไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวมาให้นะแบบนี้เลย โอเคถัดมา ถัดมานะครับส่วนตัวตัวของกุญแจ ตัวกุญแจของเขานะครับจะเป็นกุญแจรีโมทอัจฉริยะนะครับ Immobilizer เนาะลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้ นี่นะครับเป็นกุญแจของเขาอ่ารูปร่างไซส์มินิหน้าตาน่ารักแบบนี้นะครับ ถัดมารถคันนี้นะครับมีปุ่ม Smart Keyless Entry มาให้เนาะตรงส่วนของตั้งจับประตู เพียงแค่เรากดปุ่มเนาะสามารถปลดล็อกรถได้แล้วนะครับแบบนี้ แบบนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูภายในตัวรถของเจ้า SUZUKI SWIFT คันนี้กันอ่า ภายในของเขานะครับจะเป็นเบาะผ้านะครับลักษณะหน้าตาแบบนี้เนาะ นี่ ใหม่ๆเลยนะครับคันนี้ โอเคทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูออปชันภายในของเจ้า SUZUKI SWIFT คันนี้กันดีกว่าว่าจะมีอะไรน่าใช้งานขนาดไหนโดดเด่นขนาดไหนเนาะตามมาดูกันเลยครับ โอเคนะครับตอนนี้นะครับเรามาอยู่ภายในตัวรถของเจ้า SUZUKI SWIFT คันนี้กันแล้วเนาะลักษณะภายในนะครับดีไซน์ของเขาดูน่าใช้งานนะลักษณะหน้าตาแบบนี้เลย โอเคออปชันภายในของเขานะครับรถคันนี้เนาะมีปุ่ม Push Start มาให้นะครับเพียงแค่เราเหยียบเบรกแล้วกดปุ่มก็สามารถสตาร์ทรถได้แล้วนะครับแบบนี้เลย อ่า นี่นะครับ ซึ่งรถคันนี้นะครับเลขไมล์นะครับอยู่ที่เพียง สามหมื่นสามพัน กิโลเท่านั้นนะครับอ่าถือว่าเป็นเลขไมล์ที่น้อยมากเลยเนาะสำหรับปี สิบเก้า คันนี้เนาะอ่ะ ถัดมา ระบบปรับอากาศ ระบบปรับอากาศของเขาจะเป็นระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติเนาะคันนี้อ่าระบบปรับอัตโนมัติมีจอแสดงผลดิจิตอลมาให้แบบนี้นะครับดูได้เลยเนาะจากนี้เลย ถัดมานะครับในส่วนของตัวจอนะครับ จะเป็นจอทัชสกรีนเนาะคันนี้อ่า แต่งมาให้เป็นจอทัชสกรีนนะครับ รองรับระบบนำทาง Navigation System นะครับ อ่าแบบนี้เนาะแล้วก็ที่สำคัญนะครับ ยังรองรับ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ แบบนี้เลย นี่แอปพลิเคชันของเขาเนาะดูหนังอะไร Netflix ได้ดูอย่างนี้ได้ YouTube ดูได้เนาะแบบนี้เลย โอเค ถัดมาในส่วนของตัวพวงมาลัย พวงมาลัยของเขานะครับ จะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ จับกระชับมือนะคันนี้ เป็นพวงมาลัย multifunction สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับ จากตรงพวงมาลัย อ่าแบบนี้เนาะ มีปุ่มวางสายรับสายนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธได้จากตรงพวงมาลัยเหมือนกันเนาะ นี้ อ่ะ ถัดมาในฝั่งด้านขวาของเขานะครับ ยังมีระบบควบคุมความเร็วอย่าง Cruise Control มาให้นะครับรถคันนี้ ถัดมาในส่วนของตัวเกียร์ เกียร์ของเขานะครับจะเป็นเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที นะครับ ลักษณะหน้าตาของเกียร์เป็นแบบนี้เนาะ มีกล้องมองภาพขณะถอยหลังมาให้นะครับ แบบนี้ อ่า ลักษณะหน้าตาเนาะ โอเค ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารของเขากันดีกว่าว่าจะนั่งสบายขนาดไหนเนาะ จะรองรับผู้โดยสารได้มากน้อยขนาดไหน จะเป็นยังไงตามมาดูกันเลยครับ โอเคนะครับ อันนี้คือในส่วนของด้านประตูของห้องผู้โดยสารนะครับ จะเป็นลักษณะประตูแบบนี้เนาะ สามารถเปิดได้จากตรงนี้เนาะ อ่ะ ถัดมาเดี๋ยวเรามาดูส่วนของห้องผู้โดยสารของเขากัน นี่นะครับ คือภายในส่วนของห้องผู้โดยสารของเขานะครับ ก็นั่งได้กว้างพอสมควรนะครับ ไม่ได้แคบมากขนาดนั้นเนาะ มีพื้นที่เหลือให้ใช้ได้พอสมควรเนาะ อ่า มีที่เสียบ ยู เอส บี มาให้นะครับ แบบนี้เนาะ สามารถชาร์จแบตได้นะครับ จากตรงนี้เลย แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำให้นะครับ แบบนี้ อ่า โอเค เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเราไปดูส่วนของห้องเก็บสัมภาระของเจ้า Swift คันนี้กันดีกว่าว่าจะกว้างขนาดไหนเนาะ สามารถเก็บสัมภาระได้เยอะขนาดไหน ตามมาดูกันเลยครับ โอเคนะครับ อันนี้คือในส่วนด้านท้ายเนาะของเจ้า Suzuki Swift คันนี้นะครับ อ่า ลักษณะแต่งนะครับ แต่งด้วยสเกิร์ตอย่างนี้เนาะ มีท่อไอเสียคู่นะครับ แบบนี้ อ่า ตายแบบนี้เนาะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาส่วนของห้องเก็บสัมภาระของเขากัน นี่นะครับ คือลักษณะหน้าตาของห้องเก็บสัมภาระของเขาเนาะ มีแผงบังแดดมาให้แบบนี้เนาะ นี่แบบนี้นะครับ สามารถพับเบาะได้เนาะคันนี้หกสิบสี่สิบเนาะ ลักษณะหน้าตาในการพับเบาะก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ ก็สามารถทำให้เราเก็บสัมภาระได้เยอะกว่าเดิมเนาะ นี่นะครับ แบบนี้เลยเนาะ นี่สามารถใส่สัมภาระได้เยอะพอสมควรเลยเนาะ ถ้าเกิดพับเบาะไปนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวทีนี้เราไปดูส่วนของห้องเครื่องของเจ้า Suzuki Swift คันนี้กว่าว่าลักษณะหน้าตาของห้องเครื่องเขาเนี่ยลักษณะหน้าตาของเขาจะเป็นยังไงนะครับ ตามมาดูกันเลยครับ โอเคนะครับ อันนี้คือลักษณะหน้าตาห้องเครื่องเนาะของเจ้า Suzuki Swift คันนี้ หนึ่งจุดสอง GLX ปี สองพันสิบเก้า คันนี้ของเราเนาะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ พันสองร้อย ซีซี เครื่องยนต์ Dual Jet นะครับ แบบนี้เลยลักษณะหน้าตา อ่า ซึ่งรถคันนี้นะครับทางเราก็รับประกันได้เลยว่าไม่มีการชนหนักไม่มีการจมน้ำสังเกตจากอะไรนะครับ เราสังเกตจากฝากระโปรงได้นะครับ รูกลมทุกรูเนาะ ไม่มีการแกะการถอดน็อตอะไรทั้งสิ้นนะครับ อ่า ตาสัญลักษณ์สติกเกอร์อะไรมีให้ครบนะครับ อ่า โอเคนะครับสำหรับเจ้า Suzuki Swift ตัว หนึ่งจุดสอง GLX ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะครับ ราคาเปิดตัวป้ายแดงอยู่ที่ หกแสนเก้าพัน บาทนะครับ อ่ะ ซึ่งรถคันนี้นะครับทางเราตั้งราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเนาะ แต่นะครับใครที่ดูวิดีโอนี้ดูคลิปนี้นะ เราลดราคาให้นะครับ เหลือเพียง สี่แสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาท และคนชอบถามเข้ามาเยอะมากเลยเนาะว่าเรามีโปรโมชั่นอะไรให้สำหรับปีใหม่นี้นะครับ โปรโมชั่นปีใหม่นี้นะครับเราให้เลยนะครับ ประกันเครื่องเกียร์เนาะสองปีนานถึง สองหมื่น โลนะครับ ฟรี ฟรีค่าจัดค่าโอน มีบริการส่งรถให้ถึงหน้าบ้านของคุณนะครับ อ่าสำหรับใครที่สนใจเจ้า Suzuki Swift คันนี้ของเราเนาะ สนใจสามารถติดต่อได้ทางเบอร์ตรงนี้เลยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ และใครนะครับที่อยากให้ผมรีวิวรถคันอื่น รถรุ่นอื่น สนใจอยากให้รีวิวรถคันไหน สามารถคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และคลิปหน้าผมจะมารีวิวรถคันไหน รถรุ่นอะไร อย่าลืมติดตามนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่กับรถสวยมือสองเชฟพีคาสวัสดีครับ